สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่นะครับวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเมื่อเช้าก็เข้าเนาะวันก่อนก็เข้านะครับอ่าผ่านนะครับวันนี้ก็ขอให้มาอีกกันแล้วกันนะครับขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าจดเอาไปแค่นี้ก็ได้นะครับแล้วเข้าไปจับคู่กันนะถ้าเกิดกลัวไม่ทันนะครับอันนี้นะครับครับ เก็บไปก่อนนะครับเก็บไปก่อนนะ หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับวิ่งลูดหนึ่งสองนะใครชอบวิ่งชอบลูดก็จัดไปใครชอบวินก็จัดไปแต่ชุดเจาะเนี่ยมัน มันไม่ค่อยแม่นนะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยมันไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะสองห้าสองหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าใครเกิดใครจับคู่เก่งก็จับยาวๆหน่อยก็แล้วกัน อ่าแต่ว่าถ้าได้ก็ไม่ให้ขาดทุนนะก็ให้ได้กำไรอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้นะ ทุนเยอะก็ได้เยอะ ตัวละสิบบาทก็ได้ หกร้อยกว่าบาทนี่แหละ ถ้าเบิ้ลก็มาไอ้ถ้าเด้งก็มา เดอะเยอะเดอะหน่อยได้บนได้ล่าง ถ้าไม่เด้งก็ยังดีประมาณนี้ ครับก็สู้ๆกันไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ วันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ